ช่วงระยะเวลา 3-4 วันนี้ก็ ถือว่าอากาศ มีความ เย็น ฝนตกมาเกือบทุกวัน แล้วก็อากาศก็เลยไม่ค่อยร้อนมาก เหมาะแก่การ ประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าถ้าใจเรา ได้ กลับมาหยุดนิ่ง ที่กลางท้อง มาพักผ่อน หรือเรียกอีกหนึ่งว่ามาเติมพลัง เติมพลังกายพลังใจ ด้วยการวางใจ หยุดนิ่ง เข้าไปข้างใน พอเราลืมตา จะมีความรู้สึกว่า เราได้ออกสู่สนามรบ คือรบกับกิเลสบ้าง รบกับความ ลำบากกายลำบากใจบ้าง รบกับการศึกษาเล่าเรียนบ้าง คือใจเราต้องพร้อมที่จะ ตื่นเช้ามา ทำกิจวัตรกิจกรรม ต้องพร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจ ให้ตัวของเราตื่นตัวอยู่ตลอด คำว่าตื่นตัว คำว่ารู้สึกตัว คือให้ มีสติประคับประคอง ตั้งกิจวัตรกิจกรรมของเราไว้ ตั้งเป้าหมาย ว่าวันนี้เรา จะทำอะไรบ้าง เหมือนกับบุคคลผู้ที่จะออกสู่สนามรบ ก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ เตรียมอาวุธ เตรียมกำลังกายกำลังใจ เตรียมเสบียง เตรียมหลายๆอย่าง เมื่ออยู่ในสนามรบ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ มีความปราดเปรียว มีสติปัญญา เอาตัวรอด ในทุกสถานการณ์ แล้วก็ต้องมีบุญ มีบุญอยู่เบื้องหลัง เป็นเกราะ ป้องกันคุ้มครอง รักษา ให้เราพ้น ให้เราหลุดพ้นจากภัยอันตราย หรือถ้ามาค้าขาย ก็มีบุญ เป็นเครื่องหนุน ให้ได้เจอ นายทุนเจอคนลงทุน ให้ได้พบปะสังสรรค์ ทำกิจกรรมการค้าการขาย ถูกอกถูกใจนะ